ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ๊ยดู
ส่วนนี่ค่ะ ที่แถวแถวชาวแฟลต
ทำไมครับ อืม
โอ้ไม่มีใครห้ามใครเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเด็กๆอะค่ะ อายุแค่ประมาณเก้าถึงสิบสองขวบเองอะ
เอออืม เออ
ใช้คำว่าขวบเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาฉลองปีใหม่เขาดาวตั้งแต่ก่อนปีใหม่มาหลายวันแล้วค่ะ
โอ๊ย
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยมันมีการจุดปะทะแล้วปาระเบิดใส่รถที่สัญจรไปมาแถวนั้น แล้วชาวบ้านบอกว่าอยู่แบบนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย มีจังหวะหนึ่งที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ว่าเห็นเด็กๆเนี่ยหยิบพลุออกมาปาแล้วมีระเบิดที่ปาไปแถวๆถนนด้วยค่ะคุณผู้ชม
ตีมือเลยใช่ไหม?
โอ้ต้องหยุดได้แล้วนะคะ
เออ
หรือว่าถ้าน้องอยากไปดูพลุจริงๆนะไปร่วมงานที่เขาขออนุญาตจัดอย่างถูกต้อง
ค่ะ
มีพลุสวยๆแบบจัดเต็ม
อืม
มีการแสดงของนักร้องศิลปินชื่อดังร็อกเกอร์ระดับตำนานพี่เสกโลโซยังไปร่วมงานเขาดาวที่จังหวัดอุดรธานีแต่คุณผู้ชมคะบนเวทีอะไรมันก็เกิดขึ้นได้สี่เท้ายังรู้พลาดร็อกเกอร์ยังรู้พลั้งพี่เสกเดินจะไปทักทายคนดูปรากฏว่าร่วงตกเวทีค่ะ
บรรยากาศว่า พี่เสกตกเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคอนเสิร์ตเสิร์ตค่ะ
ในมุมคนดูที่อยู่ข้างหลังๆอ่ะก็เข้าใจแบบที่คนถ่ายคลิปเขาอธิบายได้นะไปดูคอนเสิร์ตต่างประเทศมาที่นักร้องอ่ะเขาหงายหลังแล้วก็ให้ให้
ค่ะ อา
อา
คนดูรับห
อา
อา
รือแบบกระโดดลงมาข้างล่างมาทักทายจับมือกับคนดู
ค่ะ
ครับ
คนที่ถ่ายคลิปเขาอยู่ข้างหลังไงเขาเข้าใจว่าพี่เสกอาจจะกระโดดลงมาทักทายคนดูแต่พอมีการวิ่งมาพยุงพี่เสกไม่ใช่ละ
เออเป็นไปได้ ของจริง
สงสัยพี่เสกตกจริงๆ
ตกจริง เออ
แต่กลับขึ้นมาร้องเพลงต่อสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนเพลงต่อในช่วงก้าวเข้าสู่ปีใหม่ค่ะ
อ๋อ อืม แล้วทางใน ในวงเนี่ยเขาบอกว่า พี่เสกเจ็บเล็กน้อยไม่ได้เป็นอะไรมาก
ค่ะ
ไม่ถึงขนาดต้องเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วก็เดินสายเล่นคอนเสิร์ตต่อ
The show must go on จริงๆมืออาชีพ
อืม
อืมมืออาชีพมาก
อ้าว คุณผู้ชมฮะ ส่วนเรื่องนี้ที่เขาบอกว่ายังตามกันอยู่กับคดีสะเทือนขวัญกลุ่มวัยรุ่นประมาณ สิบ กว่าคนรุมกระทืบลุงดูแลเจ้าของหอพักจากปมแค่ไปทวงเงินค่าหอ ย้อนให้ดูสั้นๆนิดเดียว ชาวบ้านแถวนั้นถ่ายคลิป
แบบเนี้ยยังไงแมวตัวนี้ก็ต้องอยู่กับ Watch Dog Thailand ไปก่อนแหละดูสิน่ารักเชียว
มันอ้าปากนะนิดเดียวนะ
อืม
ใช่
เดือนเดียวมันจะงับได้ลึกขนาดไหนเชียว
อืม
เออ
โอ้ มัน มันอยู่ที่อารมณ์ของตัวคนเลี้ยงหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้นะ
ใช่
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างอารีเนี่ย อารีรัตน์เนี่ย
อ่า
เลี้ยงแมววันก่อนนี่เห็นมันข่วนมาเลย
เออเป็นรอยตรงแก้มเหรอ
ยังไม่โกรธอะไรเลย
เลย ก็โกรธอยู่แต่
ค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่ได้ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ไปเหวี่ยงไปตบอะไรมันขนาดนั้น
เป็นท่าใจเย็นเป็นท่า
ก็มันคือแมวไง
เออ
ใจเย็น
ใช่ไหม
คือคือแมวมันมันก็เล่นกับเราแหละแต่มันอาจจะยั้งความแรงไม่
เออ ใช่
อืม
อยู่
อืม
อ้าว คือถ้าจะเลี้ยงสัตว์ก็ต้องเข้าใจพฤติกรรมและอารมณ์ของมันด้วยนะฮะ พักแป๊บเดียวคุณผู้ชมแล้วช่วงหน้า อยู่ที่กรุงเทพมหานคร คืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เด็กอายุ สิบห้า ถูกฆ่านอนตายอยู่ในอพาร์ตเมนต์ เดี๋ยวมาตามเต็มๆช่วงหน้าฮะ
อาการเจ็บคอและไออาจมีผลกับเสียงคุณ ใช้ Vicks VapoDrops รสน้ำผึ้งมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอและไอ ให้ Vicks VapoDrops ดูแลคุณ
ตอบสนองแบบสปอร์ตทุกสัมผัส Corolla Altis เอช อี วี จี อาร์ Sport ใหม่ ตอบโจทย์ความเชื่อมั่นแบบไฮบริด กับ เอช อี วี Premium ใหม่ สอง Feeling แห่งพลังไฮบริด มั่นใจได้สุดไม่หยุดเร้าใจ New Corolla Altis
คู่ซ่าปลาลุยสัปดาห์นี้กับเรื่องราวของทางผีผ่านที่ทำให้คนที่อยู่มีอาการแปลกไป
ถ้าย้อนกลับไปตรงเนี้ยมันเป็นลำธารเก่า คือเมื่อก่อนจะไม่มีถนนในหมู่บ้านนี้จะเป็นคลอง เวลามีคนเสียชีวิตในที่บ้านเขาจะมาเอาศพมาที่วัดใช่ไหมครับ ก็ต้องมาจอดตรงเนี้ยที่ร้านเนี่ยตรงศาล
ข้างบ้านทับคลองมันมีน้ำลอดใต้ถุน
ติดตามเรื่องราวทั้งหมดไปพร้อมกันเสาร์นี้ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
ชื่นใจไทยแลนด์เสาร์นี้ชวนไปชื่นใจกันที่บ้านคีรีวงกตอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เส้นทาง เอ ที วี นะคะสนุกมาก นี่แหละไฮไลท์ของการมานั่งรถอีแต๊กที่คีรีวงกตสะเทินน้ำสะเทินบก สนุกด้วยอิ่มด้วยค่ะได้แบบใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆเลย
ติดตามได้ในชื่นใจไทยแลนด์วันเสาร์ที่ สี่ มกราคมนี้เวลา เก้าโมงครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ
อมรินทร์ทีวี
งานปาร์ตี้ธีมไหนดี ต้องเข้มข้นหน่อยละ กับ Moccona Trio Espresso เข้าถึง moment ได้เข้มข้น ฉบับอิตาเลียนเอสเปรสโซ เข้มข้นกับ moment ตรงหน้า Moccona Trio Espresso
สนับสนุนโดยยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่
กลับมาครับคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนะครับแถวจรัญสี่สิบห้าใกล้ๆนี้เอง คืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดุจริงๆวัยรุ่นคนหนึ่งถูกแทงแล้วเดินเข้ามาล้มฟุบอยู่ตรงบริเวณอพาร์ตเมนต์นอนตายแล้วเลือดเป็นทางเลยตั้งแต่ปากทางเข้าไปแล้วดูตรงบันดงบันไดนะฮะคุณผู้ชมคือคนตายทราบว่าชื่อนายก้าวนภัสอายุสิบเจ็ด